เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเราให้ว่างว่าง แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา สองนิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น และก็เป็นต้นทาง ไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านเริ่ม หยุดใจนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ นิ่งอย่างเดียว หยุดนิ่งอย่างเดียว โดยปล่อยวางทุกสิ่ง ทิ้งทุกอย่าง นิ่งอย่างเดียว แล้วก็นิ่งในนิ่งอย่างนั้นแหละ จนกระทั่งถูกส่วนก็ตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน แล้วก็มีดวงธรรมลอยขึ้นมา มันเกิดขึ้น ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้นะ เป็นดวงใสๆ เหมือนกับเพชรที่เจียระไนแล้ว กลมรอบตัว อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาด พระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านั้น สว่าง เหมือนอาทิตย์ยามเที่ยง แต่ว่าใสเย็น เหมือนแสงจันทร์ วันเพ็ญ ธรรมดวงแรกนี้เรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรค เป็น หนทางเบื้องต้น หรือจุดเริ่มต้น ที่จะเดินทางเข้าไปสู่ภายใน ในเส้นทางของพระอริยเจ้า ที่เรียกว่าอริยมรรค เส้นทางที่จะทำให้ชีวิตไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้า แล้วก็เห็นไปตามลำดับ ในกลางดวง ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานก็ เข้าถึงดวงศีล ในกลางดวงศีลก็เข้าถึงดวงสมาธิ ในกลางดวงสมาธิก็เข้าถึงดวงปัญญา ในกลางดวงปัญญาก็เข้าถึงดวงวิมุตติ ในกลางดวงวิมุตติก็เข้าถึงดวงวิมุตติญาณทัศนะ จะเป็นดวงธรรมใสๆที่มีความสว่างและความบริสุทธิ์ แตกต่างกันออกไป ผุดเกิดเข้ามาตรงกลางตรงนั้น ใส บริสุทธิ์ ชุดหนึ่งก็มีหกดวง ซึ่งเป็น ดวงธรรมที่กลั่นใจให้ใสบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น และก็เชื่อมให้เข้าถึง กายมนุษย์ละเอียดซึ่งเป็นกายภายใน หน้าตาเหมือนกับ ตัวของเราเอง ท่านหญิงเหมือนท่านหญิงท่านชายก็เหมือนท่านชาย ของท่านก็เหมือนกับตัวท่านและกายมนุษย์ หยาบ แต่ว่าใสบริสุทธิ์กว่า อยู่ในวัยเจริญในอริยบทของสมาธิ ท่านก็หยุดใจเข้าไปเรื่อยๆ ในกลางกายมนุษย์ละเอียดก็เข้าถึง ธรรมทั้งหกดวงนั่นแหละหนึ่งชุด แล้วก็เชื่อมถึงกายทิพย์หยาบ ในกลางกายทิพย์หยาบ ก็เข้าถึงกายทิพย์ละเอียด ในกลางกายทิพย์ละเอียดก็เข้าถึงกายรูปภพหยาบ ในกลางกายรูปภพหยาบก็เข้าถึงกายรูปภพละเอียด ในกลางกายรูปภพละเอียดก็เข้าถึงกายอรูปภพหยาบ ในกลางกายรูปภพหยาบก็เข้าถึงกายอรูปภพละเอียด เป็นกายที่ซ้อนๆกันอยู่และถูกเชื่อมด้วย ธรรมหกดวงนั่นแหละ ใส บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น มีลักษณะแตกต่างกัน ออกไป มีเครื่องประดับมีความปราณีต ในกลางกายรูปภพละเอียดก็ เข้าถึงกายธรรมโคตภูหยาบ ในกลางกายธรรมโคตภูหยาบก็เข้าถึงกายธรรมโคตภูละเอียด หน้าตักหย่อนกว่าห้าวานิดหน่อย เป็นกายพระปฏิมากร พระธรรมกายเกศดอกบัวตูมใสบริสุทธิ์ สวยงามมากเพราะประกอบไปด้วยลักษณะ มหาบุรุษครบถ้วนทุกประการเลย ในกลางกายธรรมโคตรภูละเอียดก็เข้าถึง กายธรรมพระโสดาบันหยาบ หน้าตักห้าวาสูงห้าวา ในกลางกายธรรมพระโสดาบันหยาบก็เข้าถึงกายธรรม พระโสดาบันละเอียด ในกลางกายธรรมพระโสดาบันละเอียดก็เข้าถึงกายธรรม พระสกิทาคามีหยาบ หน้าตักสิบวาสูงสิบวา ในกลางกายธรรมพระสกิทาคามีหยาบก็เข้าถึง กายธรรมพระสกิทาคามีละเอียด หยุดในกลางกายธรรมพระสกิทาคามีละเอียดก็เข้าถึง กายธรรมพระอนาคามีหยาบ หน้าตักสิบห้าวาสูงสิบห้าวา ในกลางกายธรรมพระอนาคามีหยาบก็เข้าถึงกายธรรมพระอนาคามีละเอียด ในกลางกายธรรมพระอนาคามีละเอียดก็เข้าถึงกายธรรมพระอรหันต์หยาบ หน้าตักยี่สิบวาสูงยี่สิบวาเกศดอกบัวตูมเหมือนกัน ในกลางกายธรรมพระอรหันต์หยาบก็เข้าถึงกายธรรม พระอรหันต์ละเอียด หยาบ ก็เป็นมรรคละเอียดก็เป็นผล เช่นโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผล พระสกิทาคามิมรรคพระสกิทาคามิผล พระอนาคามิมรรคพระอนาคามิผล พระอรหัตมรรค พระอรหัตผล รวมทั้งหมดสิบแปดกายที่ซ้อนๆกันอยู่ เป็นแผนผังของชีวิต ติดกันมาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้ว มีอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ค้นพบตรงนี้ และในสุดก็ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ แล้วก็นำมาถ่ายทอด ให้แก่ พระสาวก ผู้มีบุญได้บรรลุธรรมตามท่านไปอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ เราจะต้องนำใจมาหยุดนิ่ง นิ่งอยู่ตรงนี้ที่เดียว ไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้เนี่ย ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่สำคัญ สำคัญที่สุดเลย ยิ่งกว่าตำแหน่งใดๆในโลก นี้หรือโลกอื่น เราเป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพานดังกล่าวนั่นแหละ ดังนั้นวันนี้เราก็จะต้องมาหยุดใจ นิ่ง อยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ แต่เนื่องปัจจัยของเราเนี่ย ได้หลุดออกจากตำแหน่งนี้ ไปติดใน เรื่องราวต่างๆคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเราเรียนสนุกสนานเพลิดเพลินอะไรกันไปอย่างนั้น มายาวนานทีเดียว และการติดใจไปติดสิ่งเหล่านั้นก็ไม่เคยทำให้เกิด ความพึงพอใจสูงสุด จนกระทั่งไม่อยากได้อะไรอีก ไม่เคยเกิดความรู้สึกเช่นนี้ แถมทำให้เกิดความทะยานอยาก ที่ ไม่ได้ประกอบไปด้วย ปัญญาหรือความเข้าใจชีวิต จะประกอบด้วยความไม่รู้และความเพลิดเพลิน ไอ้ใจกระเจิดกระเจิงกันไปอย่างนั้น ชีวิตนอกจากจะไม่เจอความสุขที่แท้จริงแล้ว ยังเจอปัญหาและก็แรงกดดันของชีวิต มีแต่ความเพลินหมดเวลากันไปวันๆหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง ดึงใจกลับมาสู่ตำแหน่งที่ถูกต้องที่สำคัญ สำหรับชีวิตของเราที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ที่แสวงหาความสุขที่แท้จริง จะต้องนำใจกลับมาสู่ตำแหน่งตรงนี้ ตำแหน่งแห่งความสุขความสมปรารถนาที่เราแสวงหากันอยู่ คือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ เบื้องต้นก็จะต้องกำหนดบริกรรมมนิมิตขึ้นมาในใจ เพื่อเป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา ให้นึกถึงของใสๆของที่บริสุทธิ์ ที่ทำให้ใจของเราสูงส่ง บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น สิ่งที่เป็นกลางๆที่ง่ายที่สุด ก็คือ นึกถึงเพชรสักเม็ดหนึ่งกลมรอบตัว มันดวงแก้วกายสิทธิ์ ใส บริสุทธิ์ กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ให้ค่อยๆตรึกนึกถึงดวงใสๆนี้ อย่างเบาๆสบายๆคล้ายเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคย ให้ตรึกนึกถึงดวงใส ให้ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างเบาๆสบายๆให้ต่อเนื่องกันไป อย่าให้เผลอ ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ ให้ใส ที่สุด บริสุทธิ์ที่สุด พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ด้วยบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆ เหมือนเป็นเสียงที่ละเอียดอ่อน ดังออกมาจากในกลางท้องของเรา อย่างสม่ำเสมอว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ตรึกนึกถึงดวงใส ใจ หยุดอยู่ในกลางดวงใสๆสัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง เมื่อใจหยุดนิ่งดีแล้วมันก็จะทิ้งคำภาวนาไปเอง คือเราจะมีความรู้สึกเหมือน เราลืมภาวนาไป แต่ใจไม่ฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นเลย แต่มีความรู้สึกว่าไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังต่อไป อยากหยุดใจนิ่งเฉยๆถ้าเกิดอาการอย่างนี้ความรู้สึกอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องภาวนาสัมมาอรหังอีกต่อไป แต่ว่าเมื่อใด ใจของเราฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นอีก เราก็ต้องย้อนกลับมาภาวนา สัมมาอรหังใหม่ ประคับประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ เช้านี้อากาศกำลังสดชื่นสดใสเย็นสบาย เหมาะสมที่ลูก ทุกคนซึ่งเป็นผู้มีบุญ จะได้ประกอบความเพียรให้แกร่งกล้า อย่างถูกหลักวิชา ให้สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนา วิชาธรรมกาย ก็ให้ตั้งใจประคับประคองใจกันไปให้ดี ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึง พระรัตนตรัยภายในกันทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนรักขังปันธามิสัพพโส เตทลัทธาสุขิตาวิลุณหาพุทธศาสเน โรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ